สวัสดีเจ้า วันนี้น้องจะปากู้คนมาแป๋งต๋ำบะเขียใส่ไข่ต้มกั๋นนะเจ้า เอาส่วนผสมกู้อย่างของเฮานะเจ้ามาล้างทำความสะอาดหื้อเรียบร้อย ส่วนบะเขียของเฮานะเจ้า เอาส้อมแตงๆ มันหน่อยเน่อ เวลาเฮาปิ้งมันจะได้บ่แตกเจ้า หลังจากนั้นก็เอาบะเขียของเฮานะเจ้าไปปิ้งไฟหื้อมันสุก พอบะเขียใก้สุกแล้วนะเจ้า ก็เอาพริก เอาหอมเตียม หอมบัวนะเจ้า ไปปิ้งหื้อมันสุกเจ้า บะเขียของเฮานะเจ้า มาเลิบเอาเปิกมันออกหื้อเสี้ยง แล้วก็ไปสับนะเจ้า สับแล้วก็ไปต๋ำนะเจ้า เวลาเฮาต๋ำมันจะได้บ่สะเด็นใส่หน้าเจ้า เพราะว่าบะเขียน้ำมันนักเนาะ ส่วนผสมกู้อย่างเฮาเตรียมเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เฮาไปต๋ำบะเขียกั๋นได้เลยเจ้า เอาหอมบัว หอมขาว พริก ใส่เกียลงไป จากนั้นก็ต๋ำหื้อมันเหลือกได้เลยเจ้า พอส่วนผสมเหลือกแล้วก็ใส่บะเขีย ใส่ไข่ต้ม ปรุงรสตวยผงนัวนะเจ้า จากนั้นก็ต๋ำหื้อส่วนผสมกู้อย่างเข้ากั๋นได้เลยเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็มาใส่ต้นหอมป้อม หอมบัวลงไปนะเจ้า จากนั้นก็ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋นแหมรอบนึ่ง จิมรสต๋ามใจ๋ชอบได้เลยนะเจ้า
ของกิ๋นบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย
ต๋ำบะเขียของเฮาวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า จัดใส่ถ้วยไว้ถ้าเลยนะเจ้า ก่อนเสิร์ฟก็ยองหน้าตวยหอมด่วนเหียหน้อยนึ่งเน่อ เมนูต๋ำบะเขียถือเป๋นเมนูในความทรงจ๋ำสมัยละอ่อนเลยเจ้า อุ๊ยชอบเยียะหื้อกิ๋นเกือบกู้วัน กิ๋นเต้าใดก็บ่ก้ายเจ้า